ในส่วนของการใส่นั้น ให้ใส่ตามลูกศรที่มีอยู่บนตลับหมึกครับ กลับมาพบกับ Teacher JOE Service and Repair เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตลับหมึกของ Fuji Docucentre S2320 อันดับแรกให้ทำการเปิดฝาตลับหมึกออก จากนั้นดึงตลับหมึกออกมา หลังจากถอดตลับหมึกออกมาแล้ว ให้เตรียมตลับหมึกใหม่ออกมา เพื่อใส่แทนที่ตลับหมึกเก่า ในส่วนของการใส่นั้น ให้ใส่ตามลูกศรที่มีอยู่บนตลับหมึกครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วให้ปิดฝาตลับหมึกให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้เครื่องก็จะพร้อมใช้งานแล้ว หากมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ